สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meesuk Stories ชอบฟังนิยายแบบนี้กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรื่องมังกรตัวน้อยกับหญิงสาวผู้เยียวยา เรียบเรียงโดยมีสุข คืนหนึ่ง ในฤดูหนาว หิมะบางเบาร่วงหล่นจากฟากฟ้า ปกคลุมหุบเขาอันเงียบสงบเหมือนผ้าห่มสีเงินที่ทอดผ่านภูผา ณชายป่าใกล้หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หญิงสาวผู้หนึ่งกำลังเก็บสมุนไพรใต้ต้นเหมย เธอสวมชุดผ้าฝ้ายพริ้วไหวสีอ่อน ใบหน้าเปื้อนยิ้มดูใจดี อากาศหนาวจนปลายนิ้วแดงระเรื่อ ณ ขณะนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังจากพุ่มไม้
อะไรน่ะ ใคร ใครอยู่ตรงนั้น มีใครอยู่ตรงนั้นไหม
เธอก้าวเข้าไปใกล้ ละสายตาจากดอกเหมยที่ร่วงหล่น แล้วก็พบกับงูสีขาวนวลตัวขนาดเท่าท่อนแขน นอนขดตัวอยู่ใต้หิมะ ดวงตาสีเขียวมรกตจับจ้องมาที่เธอ มันมีบาดแผลบนลำตัว เลือดสีแดงสดหยดลงบนหิมะบริสุทธิ์
โอ้ย ตายแล้ว เจ้าตัวน้อย เจ้าเจ็บหนักเลยสินะ ใครช่างใจร้าย ทำร้ายเจ้าได้แบบนี้กัน แต่ไม่เป็นไรนะ ฉันจะช่วยเธอเอง
หลีวา ท่าทางเธอไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม เธอถอดผ้าคลุมไหล่ของตนออก ห่อตัวงูอย่างเบามือ แล้วรีบเดินกลับกระท่อม ในกระท่อมไม้เล็กๆ ท่ามกลางเสียงไม้แตกจากเตาผิง หญิงสาวล้างแผลให้งูด้วยน้ำสมุนไพรอย่างอ่อนโยน ในขณะที่เธอกำลังล้างแผลอยู่ เธอก็ได้พูดกับงูตัวนั้นไปเรื่อยๆ
เจ้างู เจ้าคงหนาวแย่เลยสินะ อดทนอีกนิดนะ เดี๋ยวก็หายแล้ว
เจ้างูก็ยังคงเงียบงัน ไม่ขยับหนี สายตามันยังจับจ้องหญิงสาวผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น และนั่นคือการพบกันครั้งแรกของมังกรผู้สูงศักดิ์กับหญิงสาวธรรมดา หลายวันผ่านไป ภายในกระท่อมกลางหุบเขา งูน้อยสีขาวยังนอนสงบอยู่ในกระด้งฟางข้างเตาผิง ร่างกายมันค่อยๆฟื้นตัวจากบาดแผล ดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่หลีวาก็ยังดูแลเจ้างูด้วยความอบอุ่นและห่วงใย
เจ้ากินสมุนไพรได้ไหมนะ หรือจะลองต้มหัวไชเท้าให้กินแทนดี
เธอพูดกับงูเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายตอบอะไรไม่ได้ ส่วนท่าทางของเจ้างูนั้นก็ยังเหมือนเดิม ไม่พูด ไม่เลื้อยหนี เพียงแค่เฝ้ามองเธออย่างเงียบงัน พอถึงในยามเช้า หลีวาก็ออกไปทำกิจวัตรของเธอตามปกติ เจ้างูก็ได้เลื้อยไปเกาะขอบหน้าต่าง เฝ้ามองแผ่นหลังของหญิงสาวที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางหิมะเบาๆ ดวงตาสีมรกตเปล่งประกาย เธอไม่รู้เลยว่าในร่างของงูนี้คือมังกรผู้สูงศักดิ์ที่เคยกางปีกเหนือท้องนภา หลีวา เธอก็ได้อาศัยอยู่และได้ดูแลเจ้างูไปตามปกติ แต่ในช่วงฤดูหนาวนี้อากาศช่างแปรปรวนเหลือเกิน ในคืนหนึ่ง ขณะที่พายุหิมะพัดแรง หลีวากำลังนอนหลับบนฟูกข้างเตาผิง ไฟใกล้มอด เสียงลมหวีดหวิวรอดหน้าต่างมา เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก รู้สึกหนาวจนสั่น
โอ๊ย ทำไมคืนนี้ช่างหนาวอย่างนี้นะ
เธอขดตัวใต้ผ้าห่ม ฟืนใกล้จะหมด เตาผิงใกล้จะดับแล้ว ทันใดนั้น เจ้างูก็เลื้อยขึ้นมาช้าๆ เธอลืมตามองมัน งูน้อยสีขาวก็เลื้อยขึ้นมาหาเธอ ขดตัวอย่างเงียบเชียบ เคียงข้างเธอ เหมือนจะมอบความอบอุ่น แม้ไม่สามารถพูดได้ แต่สายตาที่เฝ้ามองเธอเต็มไปด้วยความห่วงใย เจ้ามาอยู่ด้วยเหรอ ขอบใจนะ เจ้าตัวน้อย เธอได้ลูบเกล็ดเย็นของงูอย่างแผ่วเบา ก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง งูยังเฝ้ามองเธอไม่ละสายตา แม้จะไม่มีแขนกอด แต่มังกรในร่างงูก็ยังหาวิธีปกป้องเธอไว้ด้วยความห่วงใย ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแทนที่หิมะหนา ดอกเหมยผลิบานทั่วป่า ภายในกระท่อม งูน้อยสีขาวหายดีแล้ว มันเลื้อยคล่องแคล่วตามหญิงสาวไปทุกที่ หลีวาเริ่มพูดคุยกับงูมากขึ้น บางครั้งเธอหัวเราะกับมันโดยไม่รู้ตัว ราวกับงูน้อยตัวนั้นคือเพื่อนแท้ในชีวิตที่เธอไม่เคยมีมาก่อน
เจ้ารู้ไหม วันนี้เจ้าดูมีแรงมากเลยนะ แผลหายสนิทแล้วล่ะ
เจ้างูตอบกลับคำพูดของเธอโดยท่าทางยืดตัวเบาๆ ดวงตาสีเขียวมรกตส่องประกายตอบกลับเธอด้วยความเข้าใจ
อืม ข้าดีใจนะที่เก็บเจ้าไว้ ไม่รู้สิ อยู่กับเจ้าแล้วข้ารู้สึกอบอุ่น แปลกจังเลยเนอะ
หลังจากที่หลีวาพูดจบ เธอหัวเราะน้อยๆ พลางยื่นมือไปลูบหัวงูเบาๆ โดยไม่รู้ว่าใต้เกล็ดขาวนวลนั้นคือหัวใจของมังกรที่กำลังสั่นไหว กลางคืนหนึ่ง ขณะที่หลีวากำลังนั่งปักผ้าใต้แสงตะเกียง งูน้อยที่มักขดตัวเงียบใกล้ กลับส่งเสียงแปลกๆ ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าแปลกปลอมใกล้ประตูกระท่อม ถูกผลักกระแทกเบาๆจากด้านนอก โจรเร่ร่อนบุกเข้ามาหวังขโมยของในยามค่ำคืน ใครน่ะ เข้ามาได้ยังไง ชายแปลกหน้าเหงื่อท่วมหน้า ถือมีดเข้ามาเงียบๆ แต่ทันใดนั้น งูสีขาวแปลงเป็นเงาสีขาวพุ่งเข้าขวางโจร เหมือนอสูรร้ายที่ปกป้องหญิงสาว เอาตัวพุ่งเข้าใส่ใบมีด กระแทกชายคนนั้นจนล้ม แม้จะยังไม่เผยร่างจริง แต่นี่คือครั้งแรกที่เขาแสดงพลังอย่างชัดเจน จนโจรร้องออกมาอย่างตกใจมาก โอ้ย งูผี อะไรของแกวะ และในขณะนั้นจากที่โจรร้อง หลีวาตกใจอย่างมากเช่นกัน เบิกตากว้าง แล้วงูก็เลื้อยกลับมาอยู่ข้างเธออย่างนิ่งสงบ ไม่ไล่ตาม ไม่ฆ่า แค่ปกป้อง ดวงตาเขียวมรกตของงูสบตาเธอก่อนจะหันหนีไป เหมือนไม่อยากให้เธอสงสัยในตัวตน เช้าวันต่อมา หลีวาเข้าไปเก็บสมุนไพรในป่าเช่นเคย เธอพบชายปริศนาในชุดคลุมยาวสีดำ ดวงตาเจ้าเล่ห์ราวกับจิ้งจอก เขาแสร้งเป็นคนหลงทาง แต่น้ำเสียงเจือความน่ากลัว ทันใดนั้น งูสีขาวก็เลื้อยปราดเข้ามาอย่างเงียบงัน พร้อมเลื้อยพันรอบขาเธออย่างเป็นสัญชาตญาณเหมือนเป็นการเตือนภัย ชายคนนั้นคือเสี่ยวไป ปีศาจจิ้งจอก ผู้แฝงตน เดินทางมาเตือนมังกร และมองหญิงสาวด้วยสายตาบางอย่าง พร้อมพูดว่า
ขออภัย ข้าหลงทาง เจ้าพอมีน้ำให้คนพเนจรดื่มบ้างไหม
หลีวา มีท่าทีที่ค่อนข้างระวังตัว และตอบกลับว่า
ท่านเป็นนักเดินทางจากที่ใดหรือเจ้าคะ
ขณะนั้นงูสีขาวก็เลื้อยขึ้นแขนเธออย่างช้าๆ ดวงตาสีเขียววาววับ จับจ้องชายตรงหน้า เสี่ยวไปได้เหลือบมองงูพลางยิ้มเจ้าเล่ห์พร้อมพูดว่า
สัตว์เลี้ยงของเจ้าดูน่าเอ็นดูนัก จงดูแลมันให้ดีล่ะ บางทีมันอาจสำคัญกว่าที่เจ้าคิด
ค่ำคืนนั้นหลีวากลับมาถึงบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เธอยังคงรู้สึกไม่สบายใจจากการพบชายแปลกหน้า งูสีขาวเลื้อยมาขดข้างเธอเช่นเคย แต่คืนนี้กลับมีบรรยากาศที่เงียบเกินไป
เจ้ารู้ไหม ข้ารู้สึกไม่สบายใจเลย ชายวันนี้ที่ข้าเจอ เขาดูน่ากลัว ลักษณะท่าทางไม่น่าไว้วางใจ แต่เขากลับยิ้มให้ข้า เหมือนว่าเรารู้จักกัน และคำพูดของเขาก็เหมือนจะมีความใน อะไรสักอย่างที่ข้าไม่รู้ จนข้ากลัวว่าจะมีภัยอะไรบางอย่างที่จะมาถึงตัว
เธอได้ลูบหัวงูเบาๆ แล้วพูดราวกับระบายความในใจให้กับเจ้างูฟัง มังกรผู้ยิ่งใหญ่ในร่างงูไม่อาจเอ่ยปลอบใจเธอได้แม้สักคำ แต่มันก็ยังคงอยู่ใกล้ ไม่เคยจากเธอแม้สักคืน จึงทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ใช่แผลที่เลือดไหล แต่คือแผลในใจของทั้งคนและมังกร คืนหนึ่ง ในยามฟ้าสาง หลีวาออกมายืนชมหมอกขาวเบื้องหน้ากระท่อม งูน้อยเลื้อยตามเธอมาอย่างเงียบเชียบ แล้วจู่ๆ เธอรู้สึกเหมือนมีแสงบางอย่างวาบขึ้นเบื้องหลัง เมื่อหันกลับมา ร่างของชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาเขียวมรกตแฝงแววคุ้นเคย ในขณะนั้นหลีวาพูดว่า
ท่านเป็นใครกัน
เขาคือหลงหวินร่างมนุษย์ของมังกร และวันนี้เขาปรากฏตัวต่อหน้าเธอเป็นครั้งแรก ชายหนุ่มยิ้มอ่อนแต่ไม่ก้าวเข้าไปใกล้เกินไป เขาสวมชุดคลุมยาวสีขาวนวล ผมดำยาวลู่ลงด้านหลังอย่างสง่างาม
ข้าคือคนที่เจ้าช่วยไว้ตั้งแต่วันแรก ขอบคุณเจ้ามาก
หลีวา มีความคิดเกิดขึ้นในใจ งูตัวนั้นหรือว่าเธอก้าวถอยหลังอย่างระแวง แต่ดวงตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่เธอคุ้นเคย ความรู้สึกในใจเธอปะทุขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม เพราะแววตาคู่นั้นคือแววตาเดียวกับที่เฝ้ามองดูเธอทุกคืน หลงหวินมาเยี่ยมหลีวาทุกเช้าในร่างมนุษย์ พูดคุย เก็บสมุนไพร ช่วยงานบ้าน เขาไม่เคยบอกความจริงว่าเป็นมังกร หลีวาเริ่มสับสน เพราะความรู้สึกในใจเธอกำลังเติบโต จนเธอไม่แน่ใจว่าเธอรักงูหรือว่าเขา และยิ่งนานวัน หัวใจของหลงหวินก็ใกล้จะเอ่ยความจริงออกมา โดยได้ยื่นดอกไม้ให้เธอ
เจ้าชอบดอกไม้พวกนี้ ข้าจำได้ ข้าอยากเห็นเจ้าหัวเราะเหมือนวันแรกที่เราพบกัน
เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าชอบดอกไม้พวกนี้
บางทีข้าอาจเฝ้ามองเจ้ามานานกว่าที่เจ้าจะรู้
หลีวาเธอยิ้ม แต่ในใจกลับสั่นไหว เธอรู้ว่าเธอเริ่มตกหลุมรัก แต่ยังไม่รู้เลยว่าเธอกำลังรักสิ่งใด เช้าวันหนึ่ง องค์ชายหยางจิ้นแห่งเมืองหลวงเดินทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆ เขาได้พบหลีวาโดยบังเอิญ ขณะเธอกำลังเก็บสมุนไพรในป่า เขาหลงใหลในความงามของเธอทันที เปรียบเสมือนเป็นรักแรกพบ และเริ่มตามตื้ออย่างไม่เกรงใจใคร เมื่อหลงหวินเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเก็บความหึงหวงไว้ในใจ ร่างมังกรในตัวเขาเริ่มปั่นป่วน ในขณะนั้นองค์ชายหยางจิ้นได้พูดกับหลีวาว่า
แม่นางเจ้าอยู่คนเดียวหรือ หากมีข้าร่วมทางจะไม่ปลอดภัยกว่าหรือ
ข้าไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ข้าอยู่ได้เป็นอย่างดี ไม่มีสิ่งใดให้กังวลเจ้าค่ะ
ขณะนั้นหลงหวินยืนมองเงียบๆจากด้านหลัง แววตาเขาไม่ใช่แค่หวง แต่เป็นความกลัว กลัวว่าเธอจะต้องเจ็บปวด เพราะสิ่งที่เขาไม่อาจเปิดเผยได้ ด้วยความหึงหวงและอารมณ์หงุดหงิดที่เกิดขึ้น ทำให้เกล็ดบางส่วนเริ่มปรากฏขึ้นตามแขน เขาเริ่มควบคุมร่างตัวเองไม่ได้ ในคืนนั้น หลีวาสังเกตเห็นหลงหวินดูเหนื่อยล้าและซ่อนบาดแผลไว้ เธอจึงแอบตามเขาออกไป หลังจากที่เขาคิดว่าเธอหลับ ใต้แสงจันทร์ เธอได้เห็นภาพที่ไม่คาดคิด ร่างของหลงหวินบางส่วนกลายเป็นเกล็ดขาววาว ราวกับเกล็ดมังกร เธอไม่กล้าเอ่ยถาม แต่เริ่มสงสัยในสิ่งที่เขาเป็น และพึมพำในใจว่า เขาคืออะไรกันแน่ หลงหวินยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แผ่นหลังหันมาทางเธอ แขนขวาของเขามีเกล็ดสีขาวงอกขึ้นเต็ม แขนข้างนั้นมีแผลลึกราวกับโดนกระบี่ฟาด เขาถอดผ้าคลุมเงียบๆ แล้วทรุดลงนั่ง ร่างสั่นเล็กน้อย หลีวาก็ยังคิดในใจว่าควรจะถามเขาไหม หรือควรจะเชื่อใจในสิ่งที่เขาไม่พูด เธอยังคงแอบมองเขาอยู่ ท่ามกลางลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกเหมยร่วงลงอย่างเงียบงัน คืนนี้เธอเริ่มรู้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา รุ่งเช้า หลีวาตัดสินใจเก็บเรื่องเมื่อคืนไว้ในใจ เธอยังคงใช้ชีวิตกับหลงหวินเช่นเคย แต่ภายในเริ่มมีความหวั่นไหว ในขณะเดียวกัน เสี่ยวไป ปีศาจจิ้งจอก ผู้ร่วงรู้ความลับของมังกร ก็ปรากฏตัวอีกครั้ง และคราวนี้เขาเตือนหลงหวินว่าถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้ว
เจ้ารู้หรือไม่ว่ามนุษย์ไม่อาจอยู่กับปีศาจได้ตลอดไป นางไม่เหมือนคนอื่น
แล้วเจ้ากล้าบอกความจริงกับนางหรือยังละ
หลีวาได้มองทั้งคู่คุยกันจากระยะไกล เธอไม่เข้าใจว่าเขาคุยอะไรกัน แต่เธอเริ่มแน่ใจว่าสิ่งที่เธอสงสัยกำลังจะกลายเป็นความจริง หลีวากับหลงหวินเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อไปส่งสมุนไพรให้หมอยาในเมือง ตลอดทางเธอรู้สึกถึงความอึดอัดแปลกๆในใจ ความสงสัย ความห่วงหา และความกลัว แต่หลงหวินยังคงอ่อนโยน พูดคุยราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งในคืนนั้นเอง ขณะพักแรมกลางป่าใต้ท้องฟ้าระยิบดาว หลีวากลั้นใจถามคำถามที่ค้างคาว่า
ถ้าวันหนึ่งข้ารู้ว่าท่านมีความลับ ข้าควรทำอย่างไรดี
แล้วหากวันหนึ่งข้าขอให้เจ้ารักข้า ทั้งที่ข้าไม่ใช่มนุษย์ล่ะ
ข้าไม่รู้ แต่หัวใจข้าไม่เคยสับสนขนาดนี้มาก่อน
ดวงตาของทั้งสองสบตากันภายใต้แสงดาว ความเงียบระหว่างคำถามคือคำตอบที่ไม่มีเสียงใดๆตอบออกมา หลังจากคืนแห่งความรู้สึกปะทุ หลีวาตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยฝันร้าย ฝันว่าเขาคือมังกรร้ายที่ทำลายทุกสิ่ง เธอหวาดกลัวจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมื่อหลงหวินเข้ามาปลอบ เธอกลับผลักเขาออกอย่างไม่รู้ตัว และพูดออกมาว่า
ข้ากลัว ถ้าท่านไม่ใช่มนุษย์ ข้าจะทำยังไง ก็ท่านพูดว่าท่านไม่ใช่มนุษย์
หลงหวินเงียบไปนาน แล้วค่อยๆ คลายมือเธอออกเบาๆ พร้อมกล่าวว่า
ใช่ ข้าคือมังกร มังกรที่เจ้าเคยห่มผ้าให้ มังกรที่เจ้ารักษาไว้ด้วยมือคู่นี้
แต่ข้ากลัว ข้ากลัวว่าจะรักสิ่งที่ไม่ควรรัก
ในความเงียบงันครู่ใหญ่ หลีวา เธอได้ซบหน้าลงบนอกของเขา ด้วยความสะอื้น ความกลัว และความรัก ทุกอย่างได้หลอมรวมเป็นความรู้สึกเดียวกันทั้งหมด หลังจากหลีวารู้ความจริง เธอเริ่มยอมรับตัวตนของหลงหวินมากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งข่าวร้ายก็มาถึง ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงคำรามดังกึกก้องจากยอดเขามังกรดำ ปีศาจมังกรตัวร้ายในอดีตได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และกำลังทำลายหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านโกรธเกลียดมังกรมาก รวมถึงตัวเขา โดยไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นผู้ปกป้องชาวบ้านมาตลอด หลงหวินต้องตัดสินใจว่าจะหนีไปกับหลีวา หรือเผชิญหน้ากับมังกรดำในฐานะที่เป็นมังกรอีกตนหนึ่ง พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า
เขากลับมาแล้ว ปีศาจที่ข้าตามล่ามาหลายร้อยปี
ท่านจะไปสู้กับมันคนเดียวหรือ
ข้าไม่ไป ผู้คนที่นี่จะตาย และทุกคนจะเข้าใจผิดว่าข้าก็คือปีศาจร้ายเช่นกัน
หลีวา เธอได้คว้ามือหลงหวินไว้และกอดไว้แน่น น้ำตาเธอไหลและเข้าใจความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาทันที แต่ณตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความกลัว กลัวว่าจะสูญเสียเขาไปตลอดกาล กลางหุบเขาใต้ฟ้าคะนอง มังกรดำร่างยักษ์คำรามกึกก้อง อาละวาดใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านหนีตายวุ่นวาย ในขณะที่หลงหวินตัดสินใจเผยร่างแท้ของตนเป็นมังกรขาว กลางสายตาทุกคน เขาบินขึ้นฟ้าเข้าประจันบานกับมังกรดำอย่างกล้าหาญ หลังจากที่ชาวบ้านเห็นก็ได้ตะโกนว่า
ปีศาจมันมีสองตัว หนีเร็ว
หลีวายืนอยู่กลางลาน ลมแรงพัดผมเธอพลิ้ว เธอไม่ได้วิ่งหนี เธอเฝ้ามองท้องฟ้าอย่างภาวนา และตอบกลับพวกชาวบ้านว่า
ไม่ เขาไม่ใช่ปีศาจ เขาคือผู้ที่เคยช่วยพวกท่านมาตลอด
การต่อสู้กันนี้บนท้องฟ้า มังกรขาวและมังกรดำสู้กันอย่างดุเดือด แสงสายฟ้าสะท้อนเกล็ดขาวของหลงหวินราวกับเทพผู้พิทักษ์ ปีกของเขาแผ่กว้างราวกับจะปกป้องไม่เพียงแค่เธอ แต่ทั้งโลกของเธอ การต่อสู้จบลง มังกรดำถูกขับไล่กลับสู่เงามืดของหุบเขา แต่มังกรขาวผู้ปกป้องบาดเจ็บสาหัส ร่างของหลงหวินร่วงลงกลางทุ่งหญ้า หลีวาวิ่งเข้าไปหาเขาด้วยน้ำตาไหลพราก ชาวบ้านมุงดูด้วยความตกใจและเงียบงัน ไม่คิดว่ามังกรที่พวกเขาเคยกลัวจะเป็นผู้ช่วยชีวิตทุกคน และในวินาทีสุดท้ายเธอกล่าวประโยคที่เปลี่ยนทุกอย่าง
เจ้าตัวน้อยของข้า ถึงเจ้าจะเป็นมังกร ข้าก็ยังรักเจ้าอยู่ดี
ร่างมังกรของหลงหวินส่องแสงจางๆ และค่อยๆ กลับมาเป็นมนุษย์ มือของเขาแตะแก้มเธอเบาๆ ขณะหายใจหอบแล้วพูดด้วยเสียงสั่นว่า
ถ้าเกิดใหม่อีกครั้ง ข้าขอเลือกเป็นมังกรอีก ถ้าเจ้าจะยังรักข้าเช่นนี้
และเสียงสุดท้ายก็ได้สิ้นสุดลง ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ยังมีนิยายเรื่องอื่นๆ ให้รับฟังอีก เชิญเข้าไปรับฟังเพิ่มเติมได้เลยค่ะ